สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย Channel นะครับ วันนี้มากินข้าวที่สกลนครนะครับ มาเจอร้านที่มีวิวจัดสถานที่ได้สวยงามมากเลยนะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตก ตรงนี้ก็หรือว่าเพิ่งสร้าง น้ำตกด้วยนะครับ กับช่องรองตุ๊กกับครูอ๋อยนะครับ สถานที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรนะครับ เราเข้ามาใหม่นะครับ จัดบรรยากาศได้สวยมากนะครับ ก็ open
ห้องน้ำแม่ตรงไปถึงมันแล้วก็ประตูทางนั้น ประตูต้องขาวเดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยวออกไปข้างนอกก็ได้
ไม่ต้องชี้ไม่ต้องออก เอ้า
บรรยากาศสวยงามมากนะครับ